กราบสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนนะครับประจำวันอังคารที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2565 กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมี 3 คู่นะครับที่จะมา วิเคราะห์วิจารณ์ให้คุณผู้ดูผู้ฟังได้รับชมนะครับคู่แรกเป็นไนจีเรียพบอียิปต์นะครับต่อมาเป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับพบเบรนท์ฟอร์ดและคู่สุดท้ายเป็นเกยรี่นะครับพบกับโบโลญญานะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกของค่ำคืนนี้กันนะครับคู่แรกของค่ำคืนนี้เราอยู่ในศึก แอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์นะครับผม เป็นทางไนจีเรียนะครับจะพบกับอียิปต์นะครับคู่นี้เตะกันคืนวันอังคารครับ 4:59 นะครับ5 ทุ่มก็ไม่5 ทุ่มนะตามเวลาบ้านเรานะครับโดยทั้งคู่นะอยู่ในกรุ๊ป D นะครับโดยนัดนี้จะเป็นนัดแรกของกรุ๊ป D นะครับผมเป็นไนจีเรียพบอียิปต์นะครับโดย 5 ครั้งล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันก็เป็นทาง อียิปต์นะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่านะครับชนะไป 3 ครั้งนะครับไนจีเรียชนะไปครั้งหนึ่งกับเสมอกันครั้งหนึ่งนัดล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อต้นปี 2019 นะครับในบ้านของไนจีเรียนะครับอียิปต์บุกมานะครับเป็นไนจีเรียเก็บชัยชนะในบ้านไป1-0นะครับในศึกกระชับมิตรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของทางไนจีเรียนะครับ10 นัดล่าสุดของไนจีเรียนั้นค่อนข้างดูดีนะครับชนะ 5 แพ้ 3 เสมอ2ครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเคปเวิร์ดนะครับผมเสมอกันไป1-1 ในส่วนของ เกมรับอื่นๆของไนจีเรีย 5 ครั้งล่าสุดที่ ไนจีเรียเปิดบ้านนั้นสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่2ครั้งเท่านั้นเองครับที่เหลือก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันสำหรับเกมรับของไนจีเรียนะครับผมมาดูทางฝั่งอียิปต์นะครับ10 นัดล่าสุดก็ดูดีไม่ต่างกันนะครับชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 1 หนักไปทางเสมอหน่อยๆนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของกาตาร์นะครับเสมอกันไป0-0 เมื่อ กลางเดือนธันวาคมปีที่แล้วนี่เองครับในส่วนของเกมเยือนของอียิปต์นั้น 5 ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนก็ไม่ต่างจากไนจีเรียเท่าไหร่นะครับเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่2ครั้งเท่านั้นเองนอกจากนั้นก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยในส่วนของเกมเยือนนะครับผมภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับนัดนี้นะครับไนจีเรียนะที่ถือครอง3แชมป์นะครับจากรายการนี้นะครับจะพบกับทีมที่คว้าชัยชนะในรายการนี้ได้มากที่สุดอย่างอียิปต์นะครับที่สามารถคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปได้ถึง7ครั้งนะครับโดยทั้ง2ทีมเองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นทีมเต็งในรายการนี้นะครับโดยทั้งคู่เขาถือว่าไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแชมป์มานานแล้วนะครับทั้งไนจีเรียนะครับที่ได้แชมป์ล่าสุดก็เมื่อปี 2013 นู่นเลยนะครับทางอียิปต์นี่ก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยได้แชมป์ปีล่าสุดนี่ก็คือปี 2010 นู่นเลยนะครับดังนั้นนี่จะเป็นนัดแรกของกลุ่มดีอย่างที่ผมบอกไปนะครับโดยหากใครชนะนัดนี้นะครับก็จะได้ขึ้นเป็นผู้นำชั่วคราวของกลุ่มดีไปก่อนนะครับโดย5ครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นทางอียิปต์นะ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับเก็บชัยชนะได้เหนือกว่านะครับแม้ว่านัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อช่วงต้นปี 2013 นะครับจะเป็นในนัดกระชับมิตรจะเป็นทางไนจีเรียนะครับที่เก็บชัยชนะไปนะครับในนัดนี้ จริงๆแล้วค่อนข้างสูสีเลยนะครับผมทั้งฟอร์มการเล่นของไนจีเรียนะครับที่ตอนนี้ชนะมา3นัดติดแล้วนะครับเรียกได้ว่ามีความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะครับส่วนทางอียิปต์เองก็ไม่น้อยหน้านะครับ10นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวให้กับตูนิเซียเท่านั้นเองนะครับจบเกมนี้จริงๆผม ค่อนข้างเอ็ดเอียงให้ไปทางอียิปต์นะครับว่าจะสามารถเก็บ3แต้มจากนัดนี้ได้นะครับทั้งจากสถิติโดยรวมและก็จากสถิติการพบกันนะครับแล้วก็ทางตัวผู้เล่นที่ตอนนี้ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นฮอตซะเหลือเกินนะครับน่าจะพอแบกทีมไหวในนัดนี้นะครับฉะนั้นนัดนี้รวมแล้วผมมองว่าทางอียิปต์ดูดีมีภาษีกว่าสำหรับคู่ของไนจีเรียกับอียิปต์น่าจะจบเกมนะครับเป็นชัยชนะของอียิปต์ไปนะครับผมมาดูคู่ต่อมานะครับเราย้ายมาอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกกันนะครับ เป็นทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะเปิดเซนต์แมรี่สเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของ The Bees กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้เตะกันดึกหน่อยนะครับคืนวันอังคารนะตี 2:45 ตามเวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตอันดับตารางคะแนนกันสักนิดนึงนะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับทีมจากอันดับที่ 14 นะครับมี 21 แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับทีมจากอันดับ 12 มี 23 แต้มแต้มห่างกันเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นเองนะครับโดย 9 ครั้งล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับก็ค่อนข้างสูสีเลยนะครับก็เป็นทางเซาท์แฮมป์ตันที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าหน่อยหนึ่งชนะไป 3 ครั้งนะครับเบรนท์ฟอร์ดชนะไป 2 ครั้งเสมอกัน 4 ครั้งนะครับนัดล่าสุดเมื่อกลางเดือนกันยายนนะครับปี 2020 นะครับเล่นในบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะเป็นเบรนท์ฟอร์ดบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ 2-0 นะครับเดี๋ยวเรามาดู10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ10 นัดล่าสุดของเซาท์แฮมป์ตันนั้นค่อนข้างลำบากสำหรับเซาท์แฮมป์ตันในฤดูกาลนี้นะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นเองนะครับแพ้ 3 นัดเสมอ 5 นะครับนัดล่าสุดในศึก FA ครับนะครับบุกไปเยือนสวอนซีนะครับเมื่อ วันที่ 9 ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ ในจบในเวลาเสมอกัน1-1 ต่อเวลานะครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันเก็บชัยชนะไปผ่านเข้ารอบ 4 ต่อไปนะครับในส่วนของเกมรับในบ้านของเซาท์แฮมป์ตันในฤดูกาลนี้ค่อนข้างดูดีนะครับจาก4นัดล่าสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยในบ้านเซาท์แฮมป์ตันก็ถือว่าดูดีมากๆนะครับ มาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับ10 นัดล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดนั้นถือว่ากลางๆนะครับชนะ 4 แพ้ 4 เสมอ 2 นะครับนัดล่าสุด FA ครับบุกไปเยือนพอร์ตเวลนะครับชนะไป 4-1 ถล่มทลายเลยทีเดียวนะครับในส่วนของเกมเยือนอื่นของเบรนท์ฟอร์ดนั้น ก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยนอกจากนัดล่าสุดที่บุกไปชนะกับพอร์ตเวลเท่านั้นเองครับก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันในส่วนของเกมเยือนของเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลนี้นะครับผมภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับในนี้เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่ตอนนี้ถือว่าฟอร์มมาดีเริ่มมาดีนะหลังๆมานี้นะครับไม่แพ้ใครมา4นัดติดแล้วนะครับโดยนัดล่าสุดในศึก FA นะครับแม้ว่าจะไม่สามารถโค่นสวอนซีได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับแต่ว่าในช่วงสุดท้ายในช่วงดวลจุดโทษเนี่ยพวกเขาก็ทำสำเร็จนะครับผ่านเข้ารอบ4ต่อไปได้นะครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดที่ตอนนี้ฟอร์มก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับหลังจากแพ้มา3นัดติดนะครับตอนนี้2นัดล่าสุดก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับในนัดนี้หากดูจากสถิติการพบกันของทั้งคู่เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าในฤดูกาลนี้ เบรนท์ฟอร์ดที่ตอนนี้เกมเยือนนับตั้งแต่ตุลาคมนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะพวกเขายังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยสักนัดเลยนะครับโดยนัดนี้นะครับต้องมาเจอเกมรับในบ้านอันเหนียวแน่นของเซาท์แฮมป์ตันนะที่ฤดูกาลนี้นะครับแพ้ในบ้านเพียงแค่นัดเดียวให้กับวูฟเท่านั้นเองครับแม้ว่า ดูรวมๆแล้วจะไปทางเจ้าบ้านที่เหมือนจะได้เปรียบอยู่หน่อยๆนะครับจากเกมในบ้านที่เรียกว่า น่าจะดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แหละนะครับสำหรับเกมในบ้านของเซาท์แฮมป์ตันนะครับแต่ทว่าด้วยตัวผู้เล่นของทั้งทางเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือนที่เรียกว่าประสบปัญหาพอๆกันนะครับทั้งจากอาการบาดเจ็บแล้วก็โควิดนะครับผมมองว่านัดนี้น่าจะจบลงที่การเสมอนะครับแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันน่าจะรักษาสถิติที่ดีในบ้านต่อไปได้นะครับคู่ของเซาท์แฮมป์ตันกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับน่าจะจบลงที่การเสมอแล้วก็แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับมาดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับโยกไปอีกครั้งหนึ่งในศึกเซเรียอานะครับเป็นกายารี่นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญญานะครับคู่นี้การ เตะกันตี 2:45 คืนวันพุธตามเวลาบ้านเรานะครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับก็เป็นทางเจ้าบ้านกับกายารี่นะทีมจากโซนตกชั้นนะครับอันดับ 18 มี 13 แต้มนะครับแต้มห่างจาก อันดับ 17 4 แต้มนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญญาทีมจากอันดับที่ 11 นะครับมี 27 แต้มแต้มห่างกันมากถึง 14 แต้มนะครับโดย 10 นัดล่าสุดเนี่ยที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับก็ค่อนข้างสูสีเลยนะคู่นี้นะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละ 3 ครั้งเสมอ 4 ครั้งนะครับนัดล่าสุด เมื่อต้นเดือน พฤศจิกายนนะครับปีที่แล้วเล่นในบ้านของโบโลญญานะกายารี่บุกมาแพ้นะครับเป็นโบโลญญานะชนะในบ้านไป2-0นะครับมาดูทาง10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ10 นัดล่าสุดของกายารี่นะครับก็อย่างที่เห็นนะกายารี่ที่อยู่ในโซนตกชั้นนี่ค่อนข้างลำบากนะชนะไปเพียงแค่2นัดนะครับแพ้ 4 เสมอ 4นะครับนัดล่าสุดดีขึ้นมาหน่อยนะครับบุกไปเยือนซามโดเรียนะครับชนะไป2-1นะครับเมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมในส่วนของเกมรับในบ้านของกายารี่นั้น 5 ครั้งล่าสุดที่กายารี่เปิดบ้านนะครับก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวนัดที่เจอกับซินตาเดล่าเท่านั้นเองนอกจากนั้นก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยก็ถือว่าค่อนข้างลำบากในเกมรับในบ้านของกายารี่ในฤดูกาลนี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับ10 นัดล่าสุดของโบโลญญานั้น ก็กลางๆครับชนะ 5 แพ้ 5 นะครับผมนัดล่าสุดดีขึ้นมาหน่อยครับเปลี่ยนซัสเซโลนะครับชนะไป3-0แล้วก็ในส่วนของ เกมเยือนอื่นๆของโบโลญญานั้น 5 ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนก็ถือว่าดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับชนะไป 3 ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไป 2 ครั้งก็ถือว่าดูดีกว่ากายารี่อยู่พอสมควรนะครับภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับในนี้เจ้าบ้านนะครับกายารี่ที่ตอนนี้เพิ่งหยุดสถิติอันเลวร้ายนะครับจากการแพ้มา 2 นัดติดแล้วก็เสียประตูรวมๆไปถึง 6 ประตูนะครับโดยการบุกไปเอาชนะซามโดเรียอีกครั้งในฤดูกาลนี้แล้วก็นัดนี้เป็น เจ้าบ้านนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญญานะครับที่ทีมเยือนเองเนี่ยก็เพิ่งหยุดสถิติแพ้ 3 นัดรวดนะครับโดยการบุกไปเอา ชนะซัสซาโลเช่นกันนะครับโดยคู่นี้ถือว่าสูสีอีกแล้วนะครับทั้งจากสถิติการพบกันของทั้งคู่แล้วก็ฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่านัดนี้ทางทีมเยือนเองเนี่ยเรียกได้ว่าเสียเปรียบอย่างมากนะครับจากการที่ผู้เล่นชุดหลักติดโควิดไปเกือบครึ่งทีมนะครับแล้วก็ยังมีบางส่วนที่ต้องเดินทางไปรับใช้ชาติที่แอฟริกานะครับแม้ว่านัดนี้พวกเขาจะมั่นใจนะครับว่าตัวผู้เล่นที่เหลือเนี่ยก็มีประสิทธิภาพเพียงพอละนะครับที่จะบุกมาเอาชนะกายารีได้นะครับแต่หากว่ากายารีรักษาฟอร์มอดีตในนัดที่แล้วไว้ได้นะอีก แล้วก็3แต้มในสำคัญของพวกเขามากนะครับหากทางกายารีเนี่ยต้องการจะหนีจากโซนตกชั้นนะครับแต่ผมมองว่าแม้ว่าผมจะเอาใจช่วยกายารีอยู่พอสมควรในนัดนี้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าณตอนนี้พวกเขาน่าจะยังไม่สามารถเอาชนะ ทีมอย่างโบโลญญาได้ครับที่แม้จะขาดตัวผู้เล่นหลักไปเยอะ แต่ว่าตัวผู้เล่นเองที่เหลือเนี่ยก็ได้พักเต็มที่นะครับพวกที่เหลือได้พักราวๆเกือบ20 วันเลยนะครับฉะนั้นในนัดนี้นะครับคาดว่าน่าจะจบลงที่เสมอนะแล้วก็แบ่งกันไปคนละแต้มสำหรับคู่ของกายารีแล้วก็โบโลญญานะครับผมและนี่นะครับคือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลก็อย่างมีความสุขนะครับหากว่าจะลงทุนลงอะไรไปก็ขอให้ลงไปอย่างมีสตินะครับสำหรับคืนนี้ก็หมดหน้าที่ของผมแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคืนนี้